ในการเข้ามาอยู่ ในเพศสมณะ หรือในเพศสมณี ให้พากันตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติภาวนา อย่าพากันประมาทในชีวิต เพศของพระเณรนั้น เป็นเพศที่เหมาะสม ในการจะประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เป็นไปได้สะดวก ได้ง่าย กว่าเพศฆราวาส เพราะการอยู่ในเพศฆราวาสนั้น มีภาระหน้าที่การงานต่างๆในการประกอบอาชีพ เป็นเครื่องกังวลใจ มีภาระภายในครอบครัว เป็นเครื่องกังวลใจ แต่เมื่อเราทั้งหลาย เข้ามาอยู่ในเพศ ผ้ากาสาวพัส อันเป็นธงชัยของพระอรหันต์ ก็พึงไม่ประมาทในชีวิต ในการที่จะประพฤติบัติ ตามปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประพฤติปฏิบัติตามปฏิปทา ของหลวงปู่มั่นหลวงพ่อชา ซึ่ง ท่านได้วาง หลักธรรม คำสั่งสอน ให้แก่พระภิกษุสามเณรได้ประพฤติบัติ ตามธรรมวินัย การรักษาศีลหรือธรรมวินัยนั้น เป็นการควบคุมกายวาจาให้สงบ ความกังวลใจต่างๆก็มีได้น้อย เมื่อเข้ามาอยู่ในเพศ ของพระเรา มีข้อวัดประพฤติบัติ อันเป็นไปเพื่อความสงบ ความเรียบร้อยในการ ที่จะมาอยู่รวมกัน เพื่อที่จะเกื้อหนุน การประพฤติบัติให้เป็นไปได้ด้วยดี ข้อวัด มีข้อวัดปฏิบัติ อันเป็นกลางเป็นส่วนรวม เมื่อทุกคนวางความคิดเห็น วางทิฏฐิมานะ ของแต่ละคนไว้ แล้วทำตามระเบียบข้อวัดประพฤติบัติ การอยู่ร่วมกันนั้นก็เป็นไปด้วยความสงบ การประพฤติปฏิบัตินั้น ก็เป็นไปได้สะดวก ถึงแม้ว่าภายในจิตใจของเรานั้น ยังมีกิเลส คือความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายก็ตาม แต่ถ้าเรามีความตั้งใจจริง ในการประพฤติบัติ เพื่อละกิเลส ให้บรรเทาบางลงไป หรือทำกิเลสนั้นให้สิ้นไปจากจิตใจของเรา การเข้ามาอยู่ในเพศผ้ากาสาวพัสนี้ จึงเป็นเพศที่เหมาะสม ในการที่จะต่อสู้กับกิเลสภายในจิตใจของเรา ไม่ได้ไปต่อสู้กับบุคคลอื่น ภายนอก ใจคือสมรภูมิรบของฝ่ายธรรมและฝ่ายกิเลสที่ต่อสู้กันภายในจิตใจของแต่ละบุคคล ถ้าใจไม่มีธรรม กิเลสคือความโลภความโกรธความหลงก็ครอบงำจิตใจของเรา การที่เราบำเพ็ญศีลก็เพื่อที่จะเข้าไปควบคุมกายวาจาเราให้สงบ การที่เราบำเพ็ญสมาธิ ก็เพื่อที่จะเข้าไปควบคุมจิตใจเรานั้นให้สงบ ไม่ให้มีความกังวลฟุ้งซ่านไปเรื่องต่างๆ เพราะฉะนั้นการเข้ามาอยู่ในเพศพระเหล่านั้น กิจการงานอะไรที่เป็นเครื่องปริโภคกังวลใจ ก็ให้ตัดสาเหตุที่จะเป็นอุปสรรคต่อสมาธิและปัญญา การติดต่อคฤหัสถ์ญาติโยมทั้งหลาย หรือการคุกคีกัน อันจะเป็นทางแห่งความเสื่อมนั้น เราก็พยายามสำรวมจิตใจของเรานั้น เพื่อที่ตัดความห่วงความควรต่างๆ ไม่ว่าจะห่วงญาติพี่น้องหรือเพื่อน หรือสิ่งต่างๆที่จะเป็นเรื่องกังวลใจก็ตาม ให้พยายามที่จะกำหนดสติให้อยู่กับปัจจุบัน ด้วยการบำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่ในทุกๆวัน หน้าที่การงานของพระเรา คือการทำสมาธิ ในยาบทนั่งสมาธิ หรือในยาบทเดินจงกรม หรือจะยืนเดินนั่งหรือทำกิจอะไรก็แล้วแต่ ให้มีสติให้ต่อเนื่องอยู่ทุกๆอิริยาบถ เมื่อมีเวลาส่วนตัวมีเวลาว่างก็ปรารภความเพียรอยู่ ทุกๆขณะจิตสำรวมในอิริยาบถนั่งสมาธิสำรวมในอิริยาบถเดินจงกรม เมื่อออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิ หรือออกจากอิริยาบถเดินจงกรมก็มีสติสำรวมใจของเรา ดูกิเลสภายในจิตใจของเรา ไม่ต้องสนใจในจริยาหรือกิเลสของบุคคลอื่น เมื่อใจเรามีกิเลส เราก็ต้องหาทางที่จะดับกิเลสภายในจิตใจของเราให้ได้ เรามาประพฤติบัติ เพื่อที่จะละความโลภละความโกรธ ละความยินดีในกามทั้งหลาย ให้สิ้นไปจากจิตใจของเราไม่ใช่หรือ ให้มีสติ เฝ้าดูใจของเรา เมื่อกิเลสนั้นเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา ก็ให้มีสมาธิและปัญญาในการที่จะพิจารณา ละความโลภ ละความโกรธ ละความพอใจความไม่พอใจ ในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงไปจากจิตใจของเราให้ได้ เมื่อเรามีความมักน้อยสันโดษ ถ้าเรามีเพียงบริขาร8อาศัยปัจจัย4เพียงเพื่อประพฤติบัติภาวนา ในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น ก็จะตัด ความโลภความทะเยอทะยานออกไปมาก มีสติมีสมาธิ ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน มีความมุ่งหวัง ที่จะให้ใจของเรานั้นรู้ธรรมเห็นธรรมหรือใจเป็นธรรมขึ้นมา เมื่อเรามีความยินดี มีความพอใจในบริขาร8หรืออาศัยปัจจัย4เพียงเพื่อประพฤติบัติภาวนาวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น อารมณ์กิเลสที่จะก่อให้เกิดความโลภนั้น ก็จะมีได้น้อย ถึงแม้จะมีขึ้นมาก็ตาม แต่เมื่อเราบำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่เสมอๆสติก็จะรู้เท่าทันอารมณ์ อุบายปัญญาก็จะพิจารณา เห็นความไม่เที่ยง เห็นความไม่ใช่ตัวสติปัญญา สติปัญญาก็สามารถที่จะปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ความโลภออกไปจากจิตใจของเราได้ แม้อารมณ์ความโกรธความไม่พอใจก็ตาม ซึ่งความจริงนั้นก็มีได้ยาก มีได้น้อย เพราะเราอยู่ในหมู่คณะของพระสงฆ์หรือพระเณร ไม่เกี่ยวข้องกับญาติโยมมากมายนัก การกระทบกระทั่งอารมณ์ จึงมีได้น้อย อารมณ์ที่จะเกิดขึ้น ความโกรธความไม่พอใจนั้นก็มีได้น้อย ถ้าเราเป็นผู้ซึ่ง สำรวมวาจาของเราพูดแต่น้อยพูดแต่พอดี ควบคุมจิตใจของเรา ด้วยความมีสติ ที่จะเฝ้าดูแลรักษาจิตใจของเราอยู่เสมอ บางครั้งสติอ่อนหรือเผลอสติ กระทบอารมณ์ เกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น เราก็จะพอที่จะมีสติที่เห็นอารมณ์เห็นอาการของจิต และมีปัญญาที่จะพิจารณา ละอารมณ์ความโกรธความไม่พอใจให้ออกไปจากจิตใจของเรา โดยปกติ การที่จะแก้ อารมณ์การโกรธนั้นก็แก้ด้วยการเจริญเมตตา ต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เป็นปกติ ในทุกๆวัน จะทำให้จิตใจของเรานั้นมีความสงบเยือกเย็น เมื่อกระทบกับอารมณ์ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเกิดความไม่พอใจ สติปัญญาก็จะพิจารณาละอารมณ์ออกไปได้ง่าย เพราะเรามีความมุ่งหวัง ที่จะละอารมณ์หรือทำลายกิเลส ไม่ได้มีความมุ่งหวังที่จะเก็บจะกักขัง อารมณ์ไว้เป็นวันเป็นเดือนเป็นปี ให้มีสติ กำกับอยู่ที่ใจของเราอยู่เสมอ ไม่ให้กิเลสเกิดขึ้น เมื่อกิเลสเกิดขึ้นก็มีความอดทนมีความเพียร ในการที่จะละกิเลสออกไปจากจิตใจของเรา โดยธรรมชาติของจิตของแต่ละบุคคลนั้น ในเบื้องต้นซึ่งพวกเราเข้ามาประพฤติบัตินั้น กิเลสอย่างหยาบซึ่งเกิดขึ้นได้ง่าย คือตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่น ลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ความรู้สึกจะเกิดขึ้นที่ใจคือความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉยๆจะเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายเรื่อง อันนี้เป็นเรื่องกิเลสอย่างหยาบ ซึ่งถ้าเราบำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่ทุกๆวัน เราจะมีสติ ที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ จะมีสติ ที่จะเห็นกิเลส จะมีสติปัญญาที่จะเห็นความทุกข์ ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา แม้แต่ก่อนเราไม่เห็นว่าความพอใจ ความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์ก็ตาม แต่เมื่อเราบำเพ็ญสมาธิภาวนาอยู่เสมอๆสติปัญญาละเอียดขึ้นรู้ก็จะกำหนด ให้รู้ถึงความทุกข์ได้ง่าย กำหนดให้รู้ถึงสาเหตุให้เกิดทุกข์ กำหนดให้รู้ถึงความดับความทุกข์ กำหนดให้รู้ถึง วิธีทางหรือหนทางปฏิบัติ เพื่อที่ดับความโลภดับความโกรธ ดับความยินดีในกามทั้งหลาย ภายในจิตใจเราได้ง่าย เพราะกำลังของสมาธินั้น เกื้อหนุนสติปัญญาให้เกิดขึ้น แต่ถ้าสมาธิยังไม่เกิดขึ้น สติปัญญาก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนั้น เราทั้งหลายต้องมีความอดทน มีความเพียรไม่ท้อถอย ในการที่จะบำเพ็ญสมาธิภาวนา ทำให้มากเจริญให้มากในแต่ละวันแต่ละคืน หาปฏิปทาที่เหมาะสมให้ได้ โดยปกติพระเรานั้น ก็จำวัดประมาณสัก4 ชั่วโมง จำวัดสัก5 ทุ่มตื่นที่ 3นอกนั้นก็เป็นเวลาทำความเพียร ก็รู้สึกว่าพอดี ฉันภัตตาหารก็เพียงมื้อเดียว ก็เพียงเพื่อ มีกำลังในการประพฤติบัติในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็เพียงพอแล้ว การกระทำความเพียรนนั้น ทำให้มากเจริญให้มาก ในทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่ง หรือทำกิจการงานอะไรก็แล้วแต่ ก็มีสติกำกับจิตใจไปตลอดทุกๆขณะจิต ถ้าเผลอสติก็ตั้งสติระลึกรู้อยู่กับกรรมฐานที่เราภาวนา ทำเช่นนี้ให้ต่อเนื่อง สติ ก็จะค่อยๆต่อเนื่อง สมาธิก็จะค่อยๆเกิดขึ้น เมื่อเรามีตาเราก็สำรวม ในอิริยาบถนั่งสมาธิ ทำสมาธิให้มากขึ้น หรือสำรวมในอิริยาบถเดินจงกรม ทำความเพียรให้มากขึ้น เมื่อเราปรารภความเพียรอยู่ภายในจิตใจของเรา ทุกๆวัน ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้จิตของเรานั้น ค่อยๆสงบ จากความไม่สงบจากความฟุ้งซ่านมีความเพียรเมื่อเรามีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอย สมาธิก็จะค่อยๆเกิดมีขึ้น ความชำนาญในการที่จะกำหนดสติ ให้จิตเป็นสมาธินั้น ก็เป็นไปได้ง่าย เพราะเราฝึกหัดในการที่จะทำสมาธิภาวนาทุกๆวัน ในเบื้องต้นนั้น ความสงบอาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นก็ตาม แต่ถ้าเรามีความอดทนมีความเพียรไม่ท้อถอย ทำให้มากเจริญให้มาก ความสงบก็ค่อยๆเกิดขึ้น บางคนจิตสงบละเอียด บางคนจิตสงบ ปานกลาง บางคนจิตพอสงบ พอเป็นบาทฐานแห่งสติปัญญา ที่จะมีสติมีปัญญารู้เท่าทันอารมณ์ มีสติมีปัญญา ที่จะมีกำลัง ของปัญญาที่จะพิจารณา เห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ ทำสมาธิปัญญาเป็นบาทฐานแห่งสติปัญญา ที่จะพิจารณาร่างกายเหล่านี้ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ถ้าบางคนทำ จิตให้สงบได้ละเอียดก็จะมีกำลังมาก ของสติปัญญาในการที่จะพิจารณา กายในกายนี้ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน หรือพิจารณาอารมณ์ก็สามารถที่ปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ต่างๆได้ อารมณ์ที่เป็นกิเลสอย่างหยาบคือความพอใจความไม่พอใจ เราก็ต้องพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ตาม ก็พิจารณาเพื่อความไม่เที่ยง เพื่อปล่อยอารมณ์ออกไป เราก็มีสติ ตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันว่างจากอารมณ์ เมื่อเรามีสติปัญญาเห็นความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็เช่นเดียวกัน สติสมาธิสะทรงตัวอยู่ในปัจจุบัน เราก็สามารถมีอุบายปัญญา ที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ของความไม่พอใจ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส สามารถที่จะปรับจิตให้เป็นอุเบกขา สามารถที่ทำจิตให้เป็นกลางได้ เมื่อจิตเราว่างจากอารมณ์ หน้าที่แห่งการงานของสติปัญญา ที่ควรจะพิจารณา ก็คือการพิจารณาร่างกายของเรา เพื่อที่จะถ่ายถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในกายตน การพิจารณากายในกายนี้ เพื่อทำลายหรือเพื่อละความยินดีในกามทั้งหลาย ให้ออกไปจากจิตใจของเรา แต่ถ้าเราไม่มีกำลังของสมาธิเป็นบาทฐานแห่งสติปัญญาแล้ว เมื่อเราสติ จดจ่อในเรื่องของกาย ใช้ปัญญาพิจารณากายในกายนี้ จิตเราจะไม่เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ จิตของเรานั้น จะปรุงแต่งไปในเรื่องต่างๆก่อให้เกิดความฟุ้งซ่าน ไม่อยู่ในเรื่องของร่างกาย เพราะสมาธิ ยังไม่ทรงตัว ถ้าเราเห็นเช่นนั้น รู้ว่ากำลังของสติปัญญาไม่เพียงพอ ในการที่จะพิจารณาร่างกาย เราก็ควรที่จะพักจิตในความสงบ หาทางที่จะกำหนดสติทำสมาธิภาวนาให้จิตสงบเสียก่อน เมื่อความสงบยังไม่เกิดขึ้นก็มีความอดทนมีความเพียร ทำให้มากเจริญให้มาก ในการนั่งสมาธิเดินโยกม เมื่อจิตสงบแล้วก็ลองยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา จะพิจารณาอาการ32ก็ดี หรือจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายก็ดี พิจารณาเห็นเป็นปฏิกูล หรือจะพิจารณาสุภกรรมฐานก็ตามก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน หรือจะพิจารณากายในกายนี้แยกแยะเห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟก็ตาม ก็พิจารณาเพื่อเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายนี้ การพิจารณานั้นไม่ใช่ว่าเห็นครั้งหนึ่งเราจะหยุดพิจารณา เราต้องพิจารณา ซ้ำๆซากๆในเรื่องของร่างกายนี้ อย่างน้อยถ้ามีสมาธิเป็นบาทฐาน ก็พิจารณาร่างกายวันละครั้งหนึ่ง หรือบางครั้งสติปัญญาออกอยากจะพิจารณาให้มากกว่านั้นก็สามารถพิจารณาได้ ถ้าสติปัญญานั้น พิจารณากายในกายอยู่ในเรื่องเดียวไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น เราก็สามารถที่จะพิจารณาได้ พิจารณาร่างกายสลับกับการที่จะพักจิต ในความสงบ เมื่อจิตกำลังก็พิจารณากาย เมื่อพิจารณาร่างกายแล้วก็พักจิตในความสงบสลับกันไป อันนี้เป็นหนทางดำเนินไปเพื่อที่จะละความยินดีในกามทั้งหลาย เพื่อที่จะละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน เพราะถ้าเรา ไม่มีสติไม่มีปัญญาที่จะพิจารณากายในกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ของตนแล้ว ใจของเราก็จะยึดมั่นถือมั่นในแต่ภาพร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา เมื่อโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจิตใจก็เป็นทุกข์ ความชราบังเกิดขึ้นจิตใจก็เป็นทุกข์ มรณะภัยบังเกิดขึ้นจิตใจก็สะดุ้งกลัว เพราะฉะนั้นเมื่อเราบำเพ็ญศีลบำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญปัญญา สติปัญญาเกิดขึ้น มีกิเลสลมเราก็พิจารณาลม เมื่อจิตว่างจากลมก็พิจารณาร่างกายของเรา แม้มีทุกขเวทนาทางกายก็ตาม เราก็ใช้สติปัญญาพิจารณา กายในกายนี้ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน สติมีปัญญาที่จะพิจารณา ให้เห็นเวทนาว่าเป็นสักแต่ว่าอาการอันหนึ่งเนื่องด้วยกาย มีความเกิดขึ้นก็มีความดับไปเป็นธรรมดา ถ้าเราไม่ฝึกซ้อมในการที่จะพิจารณาร่างกายให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตน ไม่ฝึกซ้อมในการที่จะพิจารณาเวทนาของกาย ให้เห็นความไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนแล้ว เมื่อมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นจิตของเรานั้น ก็จะยึดมั่นถือมั่นในทุกขเวทนานั้น มีความทุกข์มีความเดือดร้อนกายเดือดร้อนใจ มีทุกขเวทนาแรงกล้า ไม่สามารถที่แยกจิตออกจากเวทนาได้ จิตกับเวทนานั้นก็เป็นอันหนึ่งเดียวกัน แต่จริง จิตก็อย่างหนึ่งเวทนาก็อย่างหนึ่ง กายก็อย่างหนึ่งเป็นคนละส่วนกัน ไม่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน แต่เมื่อเราทั้งหลายไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญา จิตกับกายนี้ก็เป็นอันหนึ่งเดียวกัน จิตกับเวทนานั้นก็เป็นอันหนึ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องฝึกซ้อม ในการที่จะ บำเพ็ญสมาธิภาวนาให้ต่อเนื่องเพื่อที่จะมีสติมีปัญญา ที่จะพิจารณา ร่างกายของเราหรือพิจารณาเวทนาเมื่อมีอาการเวทนาเกิดขึ้น ให้เห็นความจริง ว่าเวทนานั้น เป็นจิตของเราจริงหรือไม่ หรือเวทนาเป็นสักแต่ว่าเป็นอาการอันหนึ่ง มีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา เวทนาทางใจก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ จะมีอารมณ์ความสุขความทุกข์ความพอใจความไม่พอใจ ก็เป็นเวทนาหนึ่ง เมื่อเรามีสติมีปัญญาก็เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ แต่ถ้าสติปัญญาเราอ่อน จิตกับอารมณ์นั้นก็เป็นอันหนึ่งเดียวกัน เมื่อมีเวทนาทางจิต จิตก็ยึดมั่นถือมั่นในเวทนานั้นว่าเป็นตัวตน จึงก่อให้เกิดความโลภ ก่อให้เกิดความโกรธ ก่อให้เกิดความยินดีในกามทั้งหลาย เพราะฉะนั้นให้พากันบำเพ็ญเพียรภาวนาให้มาก ธุดงควัตร ธุดงควัตรข้อไหน เป็นไปเพื่อขูดเกลากิเลสไปในจิตใจของเรา ก็ให้ประพฤติปฏิบัติเอาธุดงควัตรมา ขูดเกลากิเลสภายในจิตใจของเรา การประพฤติปฏิบัติภาวนานั้น <coughs> ไม่ใช่ว่าจะทำแค่อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่ง หรือเฉพาะในพรรษาก็จะหยุดการภาวนา การประพฤติปฏิบัติภาวนานั้นต้องทำในทุกๆวัน เป็นปฏิปทาที่ต่อเนื่องให้สม่ำเสมอ ถ้าเราไม่คลายความเพียร ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้กิเลสนั้นบรรเทาบางลงไป หรือสามารถที่จะทำให้กิเลสสิ้นไปจากจิตใจของเราได้ เพราะฉะนั้นความเพียรจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ หาอุบายให้เกิดศรัทธาในการกระทำเพียรในทุกๆวันอยู่เสมอ ไม่ท้อถอย ไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ สำรวมกายวาจาด้วยธรรมวินัย สำรวมใจด้วยการบำเพ็ญสมาธิ เมื่อสติปัญญาเกิดขึ้น ก็ค้นคว้าหาทางที่จะละกิเลส หรือทำลายกิเลสภายในใจของเรา ไม่ปล่อยให้กิเลสเกิดขึ้น เมื่อกิเลสเกิดขึ้นก็มีความอดทนมีความเพียรละ <coughs> ละกิเลสออกไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต มีความอดทนมีความเพียรในการที่จะบำเพ็ญสมาธิภาวนาทุกๆวัน สติปัญญาก็จะมีกำลัง ที่จะค้นคว้าหาทาง ที่จะละความโลภละความโกรธละความยินดีในกามทั้งหลาย ให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของเราได้อยู่ทุกๆขณะจิต ใจเราก็มีความสงบเยือกเย็น สงบเยือกเย็นด้วยการบำเพ็ญศีล สงบเยือกเย็นด้วยการบำเพ็ญสมาธิ สงบเยือกเย็นด้วยการมีปัญญาในการที่จะละกิเลสให้บรรเทาบางลงไป หรือสงบเยือกเย็นด้วยการที่จะดับความโลภดับความโกรธดับความทุกข์ให้สิ้นไปจากจิตใจของเรา ใจเราก็จะพบความสุขสงบที่แท้จริง เพราะฉะนั้นให้พวกเราพากันตั้งอยู่ปฏิบัติ อยู่ในเพศของพระเราหรือเพศสมณเณรนั้น เป็นเพศที่เหมาะสมแห่งการประพฤติบัติ อยู่ในชัยภูมิที่เหมาะต่อการที่จะต่อสู้กับกิเลส บางครั้งก็แพ้กิเลสเราก็ตั้งใจใหม่ รวบรวมกองทัพเข้าไปต่อสู้กับกองทัพกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในใจของเรา วันนี้แพ้พรุ่งนี้ต้องชนะ พรุ่งนี้ยังแพ้อีกมะรืนนี้ต้องชนะ ตราบใดกิเลสยังไม่สิ้นจากไปจากจิตใจของเรา เราจะไม่คลายจากความเพียร ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นแก่พวกเราพอสมควร ก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
กมยังวาทกถาสาธุกรังตถามาเส
สาธุ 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 อนุโมทามิ